อาริฟซื้อขนมหวานมาเพื่อจะเอาไปกินที่บ้านพ่อแม่เพราะวันนี้เราจะไปกินอาหารเย็นที่บ้านพ่อกับแม่นั่นเองค่ะ
เพราะ
ขนมที่อาริฟซื้อมาก็คือบักลาวากับคาดาหยิบนี่เลยค่ะ น่ากินไหมกล่องเนี้ยน้ำหนัก
ใน
1 กิโลกรัมราคา
รา
430 ลีลาหรือตีเป็นเงินไทยก็คือ
หรือ
516 บาทเลยค่ะราคานี้ถือว่าแพงมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
พวกเราถึงได้นานๆซื้อมากินทียังไงล่ะ พอมาถึงบ้านพ่อแม่กล้วยก็แวะมาทักทายน้องกระต่ายสักหน่อย ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงอ่ะ น้องกระต่ายเขาเป็นสัตว์เลี้ยงของโจเซฟค่ะ ชื่อว่าพามุก ชื่อเนี่ยก็มาจากสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของตุรกี ชื่อว่าพามุคคาเล่ ดูสิคะสีขาวเหมือนกันเลย น่ารักมาก ส่วนไอ้เต้าตัวเนี้ยก็เหมือนกันเลย น่ารักจริงๆหมั่นเคี้ยว ขอพี่กล้วยหยิกแก้มหน่อยนะ และนี่ก็คืออาหารเย็นที่เราจะกินกันในวันนี้ พริกดองเนี่ยก็ขาดไม่ได้เลย สลัดก็เช่นกันค่ะ วันนี้ก็จะเป็นสลัดผักรวม ก็จะต้องมีอยู่ในทุกมื้อเย็นเสมอ และขนมปังแสนอร่อยตัวนี้ 1 ปีจะมีขายแค่ 1 เดือน เขาจะขายแค่ในช่วงถือศีลอดเท่านั้น วันนี้ก็จะมีซุป 2 แบบนะคะ ก็คือซุปถั่วใบดอกกะหล่ำเป็นซุปเพื่อสุขภาพที่อาริฟชอบมาก แล้วก็อีกซุปก็คือซุปเนื้อที่กล้วยชอบมากเหมือนกัน เวลากินซุปกล้วยจะชอบฉีกขนมปังใส่ลงไปในถ้วยแบบนี้เลยค่ะ ยิ่งวันนี้นะก็ยิ่งอร่อย เพราะขนมปังที่ซื้อมาเขาเพิ่งอบเสร็จค่ะ ได้มาร้อนๆเลย วันนี้มีอาหารหลายอย่างมาก มีแกงถั่วด้วย น้องคนที่ 3 เพิ่งจะกินซุปเสร็จ แม่ก็เลยตักแกงถั่วให้น้องต่อเลยค่ะ ส่วนไอ้เต้าโจเซฟ น้องบอกว่าน้องไม่กินซุปนะ น้องจะกินแค่แกงถั่วเท่านั้น เวลากินซุปเนี่ยจะต้องกินกับพริกดองแบบนี้ค่ะ ถึงจะอร่อย พี่กล้วยครับ ผมจะเริ่มกินแล้วนะครับ โอเคจ้า เอ้าเป็นไง อร่อยไหมโจเซฟก็งั้นๆเลยครับ เมนูต่อไปสะใภ้ตุรกีส่วนใหญ่ก็จะตั้งชื่อให้กับเมนูนี้เลยค่ะว่าข้าวมันไก่ตุรกี ก็จะเป็นข้าวผัดกับเนย หรือไม่ก็ผัดกับน้ำมัน ส่วนไก่ก็จะเป็นไก่อบสไตล์ตุรกีนั่นแหละค่ะ แต่ว่าก็จะไม่มีน้ำจิ้มหรือว่าน้ำซุปนะ ก็จะกินคู่กับสลัดผักเพื่อตัดเลี่ยนแทนเอา แล้วก็นี่เลยเมนูโปรดอีกอย่างหนึ่งของกล้วยก็คือผัดเห็ดค่ะ กล้วยชอบมาก ผัดเห็ดกินคู่กับไก่อบก็คืออร่อยเข้ากันมาก แล้วก็กินสลัดตามหลังเพื่อตัดเลี่ยน ส่วนบรรดาหนุ่มๆทั้งหลายเขาก็จะกินแค่เนื้อไก่กับข้าว ก็จะต้องฉีกฉีกฉีกเนื้อไก่ให้เป็นชิ้นเล็กๆ จะได้ตักกินสะดวก จากนั้นก็คนคนคน mix ข้าวกับเนื้อไก่ให้มันผสมกันแบบนี้ แล้วก็ตักใส่ปากกินได้เลย enjoy นะครับโจเซฟ พอกินอาหารเย็นเสร็จแล้วก็จะต้องกินขนมหวานต่อสิคะ นาทีนี้แหละที่ทุกคนรอคอย ก่อนอื่นเดี๋ยวก้อยจะมาโชว์ให้ดู detail ข้างในนะคะ ว่าตัวของน้องขนมเนี่ยเขาประกอบด้วยอะไรบ้าง เริ่มจากชิ้นแรกก็คือคาดาหยืบก็จะทำมาจากเส้นที่คล้ายๆกับเส้นหมี่ ด้านในก็จะใส่ถั่ววอลนัทใส่ชีสใส่น้ำตาลเยอะแล้วก็หวานมาก ชิ้นที่ 2 ก็คือบักลาวาทำมาจากแผ่นแป้งฟิโล ซึ่งเป็นแผ่นแป้งชนิดพิเศษที่มีความบางเหมือนกระดาษเลยค่ะ ส่วนไส้ด้านในก็จะใส่ถั่วพิตาชิโอ แล้วก็ใส่น้ำตาลเยอะมาก หวานตัดขา แล้วจะกินขนมหวานเฉยๆมันก็ไม่ได้สิคะ จะต้องกินคู่กับการดื่มชาดำตุรกี มันถึงจะเข้ากันหน้าที่ต้มชากับเทชา จะต้องเป็นหน้าที่หลักของลูกสะใภ้เพราะพ่อกับแม่ทำอาหารเย็นให้เรากินแล้วทำงานบ้างอะไรบ้าง จะมากินอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ค่ะ คือพี่กล้วยไม่ได้พูดใส่อาริฟใช่ไหมครับ ไม่ไม่ไม่อาริฟนะคิดมากไปเอ ง พอดื่มชาเสร็จแม่ย่าแกก็มาทำเบอเร็กเอาไว้ทานตอนเช้าด้วย แกก็จะทำเป็นไส้ผักโขมนะคะ แกจะทำ2ถาด ถาดใหญ่เอาไว้กินที่บ้าน 5 คน ส่วนอีกถาดจะเป็นถาดเล็ก แกจะทำให้กล้วยกับอาริฟเอาไปกินที่บ้านค่ะ ใครจำคลิปที่กล้วยพาไปกินอาหารเช้าที่ร้านขนมปังชื่อดังในตัวเมืองของบูซ่าได้บ้าง ตอนนั้นน่ะกล้วยสั่งเบอเร็กไส้เนื้อสับกับไส้มันฝรั่งมากิน ซึ่งก็อร่อยมาก เนี่ยค่ะ วิธีการทำของเขาแล้วก็การใส่ไส้ก็จะเป็นแบบนี้เลย เหมือนที่แม่ย่ากล้วยทำเลยค่ะ แต่วันนี้แม่ย่ากล้วยทำเป็นไส้ผักโขม แล้วก็มีผสมชีสนิดหน่อย โดยปกติแล้วเบอเร็กเขาก็จะนิยมทำสี่ไส้ ก็คือไส้เนื้อบด ไส้มันฝรั่ง ไส้ผักโขม แล้วก็ไส้ชีสค่ะ เป็นอาหารยอดฮิตที่สามารถทานได้ทุกโอกาส ทานได้ทุกเวลา แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะทานเป็นอาหารเช้า แล้วก็อาหารว่างค่ะ นี่เลยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถาดนี้ก็จะเป็นของกล้วยกับอารีฟเดี๋ยวแม่ย่าก็จะเอาไปอบ แล้วก็จะเอาให้พวกเรากลับบ้านค่ะ ตอนจะกลับแม่ย่าก็ให้อาหารกับพวกเราไปกินเพิ่มด้วยอีก2อย่าง พร้อมกับเบอร์เล็กที่อบเสร็จร้อนๆเลย ขอบคุณนะคะแม่ย่ากล้วยอ่ะสบายไปอีก1วันเต็มๆเลย เราไม่ต้องทำกับข้าวให้อาริฟแล้ว ได้อาหารมาเยอะเลยดูสิ ไปกันเถอะอาริฟรีบกลับบ้านกัน ข้างนอกมันหนาวมาก และนี่ก็คืออาหารทั้งหมดที่แม่ย่าให้กล้วยมา ก็จะมีข้าวห่อใบองุ่นดูสิคะน่ากินมาก แล้วก็มีซุปถั่วใบดอกกระหล่ำที่อาริฟชอบ น่าจะกินได้2วันเลยแหละ แล้วก็เบอร์เร็กที่อบจนสุกแล้ว ก็จะออกมาหน้าตาน่ากินแบบนี้ คลิปนี้ก็จะขอจบไปกับความน่ากินของเบอร์เร็กเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ